ฝรั่งเศสช่วยไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางทีศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ อาจกลับกลายมาเป็นเพื่อนรักที่ช่วยเราตบหน้าใครบางคนดังฉาดที่สุดในชีวิต
โอ้โห เปิดมาซะแรงเลยคุณต้น หมายถึงใครจะตบหน้าใครคะเนี่ย
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณมะลิ แต่คือฝรั่งเศส มหาอำนาจที่เคยทำคนไทยเจ็บช้ำน้ำใจจากคดีเขาพระวิหาร วันนี้กลับพลิกบทบาท 180 องศา มายืนข้างประเทศไทยเต็มตัว และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเกมการเมืองระดับโลกที่โคตรจะมันสมัน
เอาแล้วว่า เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ และวันนี้ต้นมะลิขยี้ข่าว ช่องที่จะพาคุณไปย่อยข่าวลึกให้สนุกถึงใจ จะมาสืบสาวราวเรื่องให้คุณผู้ชมได้รู้กันว่าทำไมฝรั่งเศสถึงทิ้งมิตรรักร้อยปีอย่างกัมพูชา แล้วหันมาจับมือกับไทยเราแทน เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เอาล่ะครับคุณมะลิ คุณผู้ชมครับ ลองนึกภาพตามผมนะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาพูดถึงฝรั่งเศสกับกัมพูชา เราจะนึกถึงภาพความสัมพันธ์แบบพี่ใหญ่กับน้องรักเลยใช่ไหมครับ สนิทสนมกลมเกลียวกันมา100 ปี
ใช่เลยค่ะ กัมพูชานี่แทบจะอ้างอิงถึงฝรั่งเศสเป็นท่อทุนหัวตลอดเวลาเลยนี่คะ
ถูกต้องครับ แต่จู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฝรั่งเศสเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนว่า ฉันไม่โอเคกับเธอแล้วนะกัมพูชา ไม่ใช่แค่ไม่โอเคธรรมดา แต่เอื่อมระอากับพฤติกรรมที่จะเรียกว่าสกปรกก็คงไม่ผิดนัก
พฤติกรรมสกปรก แรงมากคุณต้น มันเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้นคะ เหมือนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยนะเนี่ย
มันคือจุดเริ่มต้นของคดีสืบสวนของเราในวันนี้ครับ เราต้องย้อนกลับไปดูแรงจูงใจที่ทำให้เพื่อนรักต้องแตกหักกันก่อน ซึ่งเรื่องนี้คนไทยเรารู้สึกกันมาสักพักแล้ว
เรื่องที่กัมพูชาชอบมาเคลมนั่งเซมนี่ของไทยหรือเปล่าคะ โขน มวยไทย อาหารบ้าง เห็นในโซเชียลทีไร คนไทยก็รู้สึกหงุดหงิดทุกที
นั่นเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งครับคุณมะลิ สิ่งที่ทำให้ฝรั่งเศสและชาติตะวันตกต้องหันมามองกัมพูชาด้วยสายตาใหม่ มันคือเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย มันคือเรื่องของด้านมืดที่ถูกซุกไว้ใต้พรมมานาน นี่เลยครับ หลักฐานชิ้นสำคัญ รายงานล่าสุดจากสหประชาชาติหรือ UN ไม่ได้มาเล่นๆนะครับคุณผู้ชม เขาชี้เปรี้ยงลงมาเลยว่า กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมการค้ามนุษย์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้ว
โห แรงมาก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนบ้านทะเลาะกันแล้วนะ นี่มันระดับอาชญากรรมข้ามชาติเลยนี่คะ
ถูกต้องครับ UN เขาบอกว่ามีคนเป็นแสนแสนคนจากทั่วโลก ถูกหลอกให้ไปทำงานที่กัมพูชา แต่สุดท้ายก็กลับถูกกักขังเยี่ยงทาส ถูกทารุณกรรม ถูกบังคับให้โทรหลอกลวงคนอื่นต่อเป็นทอดๆ สร้างความเสียหายเป็นมูลค่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ แล้วที่เลวร้ายที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ
อะไรคะ
รายงานชี้ว่า เรื่องทั้งหมดนี้มีผู้มีอิทธิพลในรัฐบาลกัมพูชา คอยให้ความคุ้มครองอยู่เบื้องหลังด้วย
ตายแล้ว แบบนี้ก็เท่ากับว่ามันเป็นธุรกิจสีดำสนิทที่รัฐบาลรู้เห็นเป็นใจนะสิคะ มิน่าล่ะ ภาพลักษณ์ถึงได้ติดลบขนาดนี้
นี่แหละครับคือปมแรกของเรื่อง เมื่อภาพลักษณ์มันเน่าเฟะขนาดนี้ ชาติตะวันตกที่ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนอย่างฝรั่งเศส จะทนคบค้าสมาคมต่อไปได้ยังไงล่ะครับ มันเหมือนเรารู้ว่าเพื่อนสนิทเราเปิดบ่อนค้ายา เราจะยังไปเดินควงแขนเขาอยู่ไหมล่ะ
ไม่แน่นอนค่ะ ต้องรีบถอยห่างเลย
และนั่นก็คือสิ่งที่ฝรั่งเศสกำลังทำครับ แต่การถอยห่างครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การถอย แต่มันคือการเดินมาหาเพื่อนบ้านอีกคนที่มีอนาคตสดใสกว่า ซึ่งก็คือประเทศไทยเรานี่เอง ก่อนที่เราจะไปดูว่าฝรั่งเศสหันมาจับมือกับไทยยังไง ผมอยากพาคุณผู้ชม ย้อนอดีตไปดูแผลใจของคนไทยกันก่อนครับ คุณมะลิจำคดีเขาพระวิหารได้ไหมครับ
จำได้แม่นเลยค่ะ เป็นเรื่องที่คนไทยเจ็บปวดมาตลอด ว่าเราเสียดินแดนไป เพราะแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นฝ่ายเดียว
ใช่ครับ ในอดีต ฝรั่งเศสคือต้นเหตุของความขัดแย้ง เขาคือคนที่สร้างบาดแผลให้เรา แต่มาวันนี้ คนที่เคยทำร้ายเรา กลับกลายเป็นคนที่ยื่นมือมาช่วยเราคลี่คลายปัญหาอย่างไม่น่าเชื่อ
ยังไงคะ เขาทำอะไร
ล่าสุดครับ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล แมครองของฝรั่งเศส ได้โทรศัพท์สายตรงคุยกับนายกรัฐมนตรีของไทย และพูดประโยคสำคัญที่สั่นสะเทือนไปทั้งบางออกมาว่า ฝรั่งเศสสนับสนุนการเจรจาทวิภาคีอย่างสันติ
เอ๊ะ คำนี้มันสำคัญยังไงคะ ก็ดูเป็นคำพูดทางการทูตปกติไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ปกติเลยครับคุณมะลิ เพราะคำว่าทวิภาคี มันคือการตบหน้าแผนของกัมพูชาที่ชอบดึงคนนอกเข้ามาแทรกแซงดังฉาดเลยครับ มันคือการประกาศชัดๆว่า เรื่องนี้พวกเธอสองประเทศคุยกันเองสิ ฉันเห็นด้วยกับแนวทางของไทย
อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นการเลือกทางแบบเนียนๆ แต่เจ็บจี๊ดเลยนะเนี่ย
ยังไม่หมดครับ มาครองยังเสนอที่จะเปิดคลังเอกสารทางประวัติศาสตร์ทั้งหมด ให้ทั้งไทยและกัมพูชาเข้ามาตรวจสอบร่วมกันได้ด้วย นี่คือการแสดงความรับผิดชอบและล้างไพ่ใหม่ทั้งหมด จากที่เคยลำเอียงเข้าข้างกัมพูชามาตลอด วันนี้เขาบอกว่ามาพิสูจน์กันด้วยความจริงไปเลย
โอ้โห นี่มันคือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้วทำไมเขาถึงยอมทำขนาดนี้เพื่อไทยล่ะคะ
เพราะตอนนี้ประเทศไทยเราครับ มีของ ในขณะที่กัมพูชามีภาพลักษณ์ด้านมืด ประเทศไทยเรากลับกลายเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ คนสำคัญของฝรั่งเศสไปแล้ว เรามีการซ้อมรบร่วมกัน มีบริษัท Airbus Michelin มาลงทุนมหาศาล มีโครงการ EEC ที่เป็นอนาคตของภูมิภาค และที่สำคัญ ฝรั่งเศสคือหนึ่งในกองเชียร์หลักที่อยากให้ไทยเข้าเป็นสมาชิก OECD หรือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว เห็นความแตกต่างไหมครับ ฝั่งหนึ่งคือพันธมิตรที่เต็มไปด้วยปัญหาและเรื่องอื้อฉาว แต่อีกฝั่งคือพันธมิตรที่มีอนาคตและผลประโยชน์ร่วมกันอย่างมหาศาล
ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนเลือกระหว่างคบเพื่อนที่ชวนไปมีเรื่อง กับคบเพื่อนที่ชวนไปลงทุนทำธุรกิจ ใครๆ ก็ต้องเลือกอย่างหลังอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องเลยครับคุณมะลิ และสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วย แต่มันคือชัยชนะของแนวทางการทูตแบบไทยๆของเราที่เน้นความมีวุฒิภาวะ ความโปร่งใส และการสร้างคุณค่าให้ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับ
จริงค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจในประเทศเราขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับ และบทสรุปที่ผมอยากจะว้าวให้คุณผู้ชมได้ทึ่งกันก็คือ การที่ฝรั่งเศสหันมาเลือกเรา ไม่ใช่เพราะเขาสงสาร หรืออยากจะช่วยเราแบบให้เปล่า แต่เพราะว่าการเป็นพันธมิตรกับประเทศไทย มันคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของฝรั่งเศสเอง
อ๋อ คือเราไม่ได้เป็นฝ่ายรอรับความช่วยเหลือ แต่เราเป็นหุ้นส่วนที่มีคุณค่าพอที่มหาอำนาจต้องหันมาจับมือด้วย
นั่นแหละครับ นี่คือชัยชนะที่แท้จริง ประเทศไทยเราพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เราเดินไปข้างหน้าด้วยศักยภาพและความสง่างาม ในขณะที่ใครบางคนที่ยังใช้วิธีการแบบเก่าๆ สร้างเรื่องโกหกเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาของตัวเอง ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างโดดเดี่ยวในที่สุด
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะคุณต้น
และนี่คือทั้งหมดของคดีพลิกขั้วอำนาจในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เรื่องราวข่าวสารบ้านเมือง พอขยี้ให้ลึกถึงใจแล้ว มันสนุกและน่าตื่นเต้นไม่แพ้หนังดีๆ เรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าชอบการขยี้ข่าวแบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องต้นมะลิขยี้ข่าวของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่เราจะเอามาย่อยให้ฟังกันแบบสนุกๆ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไง ระหว่างไทยกับกัมพูชา เพื่อนๆคิดว่าในเกมสงครามข้อมูลข่าวสารหรือ Information Warfare ตอนนี้ ฝ่ายไหนทำได้ผลกว่ากัน แล้วเพราะอะไร คอมเมนต์มาถกกันได้เต็มที่เลยนะครับ เราอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคน
สำหรับวันนี้พวกเราคุณต้นและคุณมะลิต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ